สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่อง Endocrine System นะคะ Classification of Hormone การแบ่งประเภทฮอร์โมนที่ถูกสร้างจากต่อมไร้ท่อ ประเภทแรกนะคะ Essential Gland เป็นต่อมที่ผลิตฮอร์โมนสำคัญสำคัญขาดไม่ได้ เช่น Parathyroid Gland Zona glomerulosa of adrenal cortex ถ้าขาดฮอร์โมนส่วนนี้จะตาย Pancreatic Islet กลุ่มเซลล์ในตับอ่อน ประเภทที่ 2 นะคะ Non-essential endocrine gland ถ้าร่างกายขาดยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าขาดเป็นระยะเวลานานอาจเสียชีวิต เช่น Pituitary gland Pineal gland Thyroid gland Adrenal medulla Ovary or testis ต่อมใต้สมอง Pituitary gland นะคะ แบ่งเป็น 2 ส่วน คือส่วนหน้ากับส่วนหลัง 1. ต่อมใต้สมองส่วนหน้า Adenohypophysis มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมน เจริญมาจากเยื่อบุของช่องปาก 2. ต่อมใต้สมองส่วนหลัง Neurohypophysis มีหน้าที่เก็บและหลั่งฮอร์โมน เจริญมาจาก Neuroectoderm มากันที่การสร้างฮอร์โมนของต่อมใต้สมองส่วนหน้านะคะ Anterior Pituitary Gland Hormone ฮอร์โมนตัวแรก Growth Hormone เป็นฮอร์โมนที่เสริมสร้างกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ เด่นในการเจริญของกระดูกและกล้ามเนื้อ ฮอร์โมนตัวที่ 2 โปรแลคติน เป็นฮอร์โมนของแม่ กระตุ้นให้มีการผลิตน้ำนม ฮอร์โมนโปรแลคตินจะสูงกว่าปกติในกรณีที่มีการตั้งครรภ์ ฮอร์โมนตัวที่ 3 นะคะ Thyroid Stimulating Hormone ต่อมใต้สมองส่วนหน้าจะผลิตฮอร์โมนมากระตุ้นการทำงานของไทรอยด์ค่ะ ฮอร์โมนตัวที่ 4 Gonadotropin เป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นการทำงานของต่อมเพศ ในเพศชาย กระตุ้นการเจริญของอสุจิ ในเพศหญิง กระตุ้นการเจริญของไข่ให้มีการตกไข่ ฮอร์โมนตัวที่ 5 Adrenocorticotropic Hormone เป็นการกระตุ้นในส่วนของต่อมหมวกไตชั้นนอก ต่อมาเป็นความผิดปกติของการหลั่ง growth hormone นะคะ ความผิดปกติแรกเป็น Giantism นะคะ คนตัวใหญ่หรือคนตัวยักษ์ พบได้ทั้งในวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่ 1. การพบในวัยเด็กนะคะ เกิดจากโกรทฮอร์โมนหลั่งมากตั้งแต่วัยเด็ก หากได้รับมากเกินไป จะทำให้กระดูกและกล้ามเนื้อเจริญได้อย่างรวดเร็วมากกว่าคนปกติ 2 นะคะ เกิดจากฮอร์โมนที่หลั่งมากในวัยผู้ใหญ่ ส่งผลให้กระดูกหนาตัว เห็นชัดบริเวณฝ่ามือ ฝ่าเท้า คางยื่นคางยาว กระดูกสันหลังหนาตัวโค้งนูนค่ะ